สวัสดีค่ะน้องเกียวค่ะ วันนี้น้องเกียวมีพัสดุมาค่ะ จากช่องเล่นกับลูกนะคะแม่กิ่งส่งมาให้น้องเกล เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ แกะเลยแกะเลย
อ่าวันนี้นะคะเราได้รับพัสดุจากช่องเล่นกับลูกนะคะ แม่กิ่งน้องมิซอนส่งมาให้น้องเกลลี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันว่าข้างในมันคืออะไร นี่
แกะสติกเกอร์
ใช่รอบที่แล้วแม่กิ่งส่ง อ่าของที่ทำสกุชชี่มาให้นะคะ รอบนี้ส่งอะไรมานะ
เอีย
มาช่วยกันแกะแม่เกลช่วยแกะเร็ว
ทับกว่าที่
ค่ะมันก็คือสกุชชี่นั่นเองว้าว
ว้าวที่
มีอะไรมั่งเอาออกมาให้หมดเลย เออออกมาอีกออกมาอีก อ่าหมดหรือยังคะ
ยัง
โหแม่กิ่งส่งมาเยอะมาก
แล้วก็มีขวดนมด้วย
โอ้โหขวดนม <laughs> เป็นขวดนมแม่กิ่งบอกว่าเป็นขวดนมล่องหนเราก็ยังไม่รู้เล่นยังไงเดี๋ยวไปถามแม่กิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะ นี่ขวดนมค่ะเป็นการบีบขวดนมเล่น
สโลมากเลยสกุชชี่อ่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณแม่กิ่งมากๆเลยนะคะนี่นะคะช่องเล่นกับลูกนะคะน่ารักมากๆเลยนะส่งของมาให้น้องเกลลี่ด้วย
หอมมากค่ะแม่หอม
นี่นกฮูก นี่เป็นขนมปัง
ไอ้เป็นไข่
ค่ะไข่
เยอะแยะมากเลย
เยอะแยะมากเลย
ขอบคุณค่ะแม่กิมขอบคุณแม่กิมมากๆเลยนะคะหอม น้องเกียวชอบมากเลยค่ะ
สโลไหม
สโล
น่ารักเนาะนี่เป็นรูปอะไรคะ
นก
นกฮูกใช่ไหม น้องเกลชอบอันไหน
ชอบอันนี้
อ่าใช่เนาะ
แล้วก็มีลูกขนมปังด้วย
เออใช่ใช่ น่ารักมากเลย
แล้วก็มีลูกไข่ด้วยไข่พูดไม่ได้นะคะเพราะว่าไข่มันเป็นของเล่น
<laughs> ก็มันพูดไม่ได้ของเล่นที่ไหนพูดได้คะแก้ว <laughs> ตลก
อันนี้มีรูปที่พูดได้อันนี้ขนมปัง
อืมขนมปังเนาะ อ่าโอเคเนาะก็ขอบคุณแม่กิ่งมากๆนะคะขอบคุณแม่กิ่งน้องมิซอนเนาะที่ซื้อของมาฝากเกลลี่เต็มเลยเกลลี่ไม่ค่อยจะมีนะคะสกุชชี่อ่ะ
มีเรือแต่ว่าหายไปแล้วค่ะอยู่ในห้องน้ำหมดแล้ว
<laughs> ก็เอาไปใส่น้ำไงก็เลยพังหมดเลยใช่ไหม อ่านะคะ
แล้วก็มีขวด
อ่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราไปถามแม่กิ่งอีกรอบนึงเนาะว่ามันเล่นยังไงเนาะเราก็ยังเล่นไม่เป็นเนาะเขาบอกว่าเป็นขวดนมล่องหนเราก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ว่าน้องเกียวเล่นเมื่อกี้น้องเกียวขยับมันก็จะเป็นฟองอย่างนี้
อ่าโอเค
เป็นขวดนมห้องหลน
ใช่อันนี้ <laughs> เกลลี่อาบน้ำมาใหม่ๆเลยนะคะพัสดุมาส่งพอดีดีใจมากขอแกะก็เลยต้องมาสภาพนี้นะคะ <laughs> แป้งเต็มอยู่เลย อ่าโอเคค่ะน้องเกลลี่ลาก่อนเร็ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ